สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับครับผมช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสม ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้และที่สำคัญนะครับครูโด่งจะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมนะครับ ก็บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องตอนนี้คือใครจะว่าบ้าก็ว่าบ้าแล้วครับเพราะว่าตามหา มานานแล้วครับแล้วก็ยังไม่ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเหรียญแบบนี้นะครับส่งเข้ามาให้ครูโด่งได้นะครับมาประเมินราคากันครูโด่งยืนยันว่าครูโด่งรับซื้อจริงแล้วก็ให้ราคาสูงด้วย รับซื้อสูงสุด 4,000 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้วันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญของในหลวงรัชกาล ที่10นะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10จะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2561 นะครับแล้วก็มา ปี 2500 ถึงปัจจุบันที่ใช้กันอยู่นะครับ 2564 ทีนี้เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อก็บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องมาโดยตลอดนะครับเป็นเหรียญที่ครูโด่งอยากได้จริงๆนะครับ แล้วครูโด่งบอกได้เลยนะครับถ้าใครมีเป็นโอกาสเลยนะครับเพราะครูโด่งก็ยังเชื่อว่าให้ราคาสูง กว่า ที่อื่นๆแน่นอนคือใครจะว่าบ้าหน้ามืดอะไรก็คือคนมันอยากได้แล้วก็เราเป็นนักสะสมตัวจริงนะครับเป็นนักสะสมมาลองดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่เป็นปี 2564 นะครับ 2564 เดี๋ยวครูโด่งวางเรียงเอาไว้ให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูนะครับอันนี้เป็นเหรียญปีอะไรเนี่ย 2563 นะครับ 2563 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 2562 เดี๋ยวมาดูกันทีละเหรียญเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น 2561 เนาะ 2561 มาลองดูกันนะครับ ตอนเนี้ย ที่ครูโด่งเป็นนักสะสมอย่างที่บอกนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมแล้วก็เพราะเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาลองดูเลยนะครับ นี่คือเหรียญที่ครูโด่ง รับซื้อนะครับลองดูนะครับอันนี้ปี 2561 ดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นความผิดปกติไหมครับเดี๋ยวมาดู 2562 ดู 2562 นะครับ แล้วมาดู 2563 ดูทีละเหรียญเลยนะครับดูทีละ1เหรียญ แล้วก็ 2564 เห็นไหมครับเห็นความผิดปกติไหมครับตอนนี้ครูโด่งมีเหรียญพระเศียรตรง2เหรียญนี้นะครับ2เหรียญนี้2พ.ศ.นี้ก็คือปี 2500 นี่นะครับ 2561 แล้วก็ 2563 63 เห็นไหมครับนี่คือพระเศียรตรง ครูโด่งประกาศนะครับจริงๆครูโด่งเห็นมีอยู่แล้วนะครับว่ามีคนนำคือได้เห็นนะครับว่าปี 2564 แล้วก็ 2562 มีเหรียญพระเศียรตรงมีเห็นนะครับแต่ว่าครูโด่งอยากได้แต่ก็ยังไม่ได้มานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ชนิดราคา1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีส่งรูปภาพเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงฟังดูดีๆนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงปี 2562 และ 2564 2562 และ 2564 นะครับถ้าใครมีเพียงแค่เหรียญเดียว ครูโด่งรับซื้อเหรียญละ 1,500 บาทแต่ถ้าเกิดใครมี2เหรียญคู่แบบนี้แล้วเป็นพระเศียรตรง2เหรียญได้มาพร้อมกันนะครับครูโด่งรับซื้อ 4,000 บาทลองดูนะครับเพราะว่าเราเป็นนักสะสมนะครับคือเราพยายามจะเก็บให้ได้ทุกพ.ศ. ปี 2561 ก็มีแล้วเห็นไหมครับ 63 ก็มีแล้วแต่ 62 กับ 64 กลับไม่มีนะครับแต่ถามว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักสะสมก็ทราบมาดีอยู่นะครับเวลาที่เราอยากได้แล้วเรายังไม่ได้เนี่ยก็พยายามหาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเหรียญ1 บาทปี 2562 แล้วก็ 64 2 เหรียญที่เป็นพระเศียรตรง ครูโด่งรับซื้อ2เหรียญ 4,000 บาทนะครับครับวันนี้มีสั้นๆนะครับก็หวังว่า จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับเขาบ้างเนาะ บ้าก็บ้าแล้วครับอยากได้สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.